พร้อมครับ พร้อมแล้วนะครับ ผู้ว่าครับ ยืนยันในเรื่องสนามนะครับ ความพร้อมครับ เข้าหน้าฝนแล้วครับ
ครับก็ยืนยันนะครับว่าประเทศไทยเราพร้อมนะครับที่จะเป็นเจ้าภาพ VNL Final นะครับซึ่งเป็นประวัติศาสตร์นะครับเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นรายการที่เรียกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดรายการหนึ่งของวงการวอลเลย์บอลในเรื่องของสถานที่นะครับเราก็จะใช้ Indoor Stadium หัวหมากนะครับซึ่งก็อย่างที่ทุกท่านได้ทราบนะครับว่าอายุของ stadium เนี่ยก็ตั้งแต่ 1966 นะถ้าเป็นคนก็เกษียณอายุแล้วนะแต่ด้วยความที่เราก็ต้องพยายามนะครับในการที่จะทำให้ทุกอย่างอยู่ในมาตรฐานสากลนะก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากทุกภาคส่วนนะแล้วก็ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญต่างๆ ก็ยืนยันนะครับว่าสนามก็มีความพร้อมไม่ว่าจะมีฝนหรือว่ามีสภาพอากาศอย่างไรนะครับก็จะอยู่ในสภาพที่มีความคงทนแข็งแรงนะรวมถึงเรื่องของการที่เรามีประสบการณ์นะครับในการจัดการแข่งขัน VNL คราวที่แล้วนะครับเราก็จำลองเหตุการณ์ต่างๆนะครับซึ่งก็ไม่น่าจะแตกต่างกันนักนะครับก็คาดว่าจะมีผู้ชมนะครับผู้เชียร์เข้าไปเต็มสนามนะครับมีกิจกรรมต่างๆ ซึ่งก็ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วครับ
และในเรื่องของการรองรับอะครับ ในสนามที่พวกแฟนวอลเลย์ไม่มีบัตรนะครับ มีทางกกทมีจัดอะไรไว้บ้าง
ครับเราก็เตรียมการนะครับในเรื่องของ นอกจากช่องเจ็ดสีนะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณช่องเจ็ดสีจริงๆนะครับที่ได้ถ่ายทอดสดแล้วก็มีแอปพลิเคชันด้วยนะครับในเรื่องของการจัดกิจกรรมภายนอกนะครับก็ได้มีการคุยกันนะครับก็อาจจะมีกิจกรรมที่เป็น fan zone นะครับในการที่จะร่วมชมร่วมเชียร์กันนะครับเดี๋ยวต้องขอดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ยืนยันว่า ทุกเรื่องนะครับเราก็ได้แสดงความกังวลตั้งแต่ต้นนะก็ต้องเรียนว่าผู้ที่ได้บัตรชมนะครับถือว่าเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นและโชคดีจริงๆนะครับเพราะตอนนี้บัตรหายากจริงนะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าผู้ที่ไม่ได้มีโอกาสเข้าไปนะครับก็คงจะได้ดูถ่ายทอดสดนะครับอย่างที่ช่องเจ็ดสีได้ยืนยันนะครับว่าถ่ายทอดทั้ง8แมตช์ครับ
ในช่วงนั้นมีคอนเสิร์ตเกาหลีด้วยไหมคะ
ตอนนี้ไม่มีครับตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เราสามารถที่จะบริหารจัดการได้คอนเสิร์ตนั้นจะไปอยู่ที่ราชมังนะครับซึ่งก็เป็นคนละโซนกันนะซึ่งก็ไม่มีปัญหานะครับในเรื่องของการเตรียมพร้อมครับ โอเคครับครับ
ในช่วงแข่งของวอลเลย์ไม่ได้มีคอนเสิร์ตเกาหลี
ไม่ได้ชนกัน เดี๋ยววัน
เห็นลุงบอกว่าชนลุงนะ